อันนี้แก้วขมิ้น
ปีนี้อยู่ไสกับดกอีหลีบักม่วงบักม่วงดกเนาะ ปีนี้เป็นปีของบักม่วงอีหลีอะ บักบักม่วงอันนี้ม่วงยังเกาะ
อัน อันบักม่วงอันบ้านเฮาแม่ม่วงแก้วแม่
อะม่วง เออแก้ว อันนี้บักบักม่วงกะล่อน
ร่องอกร่อง
โอ้อกล่อง อุ้ยดกคักวะ
นี่แก้วขมิ้น
ฉันไม่ได้เห็นอกล่องหลายหลายปีอยู่ด้วยนี่
เนี่ยพี่ตุ๊
อ่าสุดเลย
นี่นี่อันนี้เราอยากได้พันธุ์นี่
ตีแก้วขมิ้น ป๊าดบักอกล่องมันจะมาคือดกแทะป๊าดบักม่วง โอ้ยมันนี่เนี่ยนี่นี่ที่เพิ่นว่าพังอะ
อันนั้นอ้อยอยู่ข้างมัน
ที่เพิ่นว่าพังงากองมันเป็นจังซี่ตัวนี่
เห็นบอกอ้อย
ฮะ
อ้อยอยู่อัน ข้างอันนั้น
สะออนดอกม่วงข้าวหนึ่งก่อน โอ้ โอ้ยนี่ตัวเขาว่า มันพางากองมันเป็นจังซี่ตัน
อันนั้นกออ้อย
เดี๋ยวได้ไปจัดบัก จัดบักม่วง
ข้างอากอง
เอออันนี้มันบักอกล่อง อืม อกร่อง มันล่องมังใดวะ นี่ติสมัยตะกี้สมัยนักเรียนกะกะวาดรูปบักม่วงเลยเนาะ ทรงครู่อ่า วาดรูปได้บักม่วง อันนี้แก้วขมิ้นวะติ
แม่นอันนั้นแก้ว
ป้ามันคืออู้ยมันเป็นพวงไหม
อันละอันนู้นเราอยากได้พันธุ์นั่นล่ะ
โอ้ยสมันสะอ่อน อุ้ย ต้นใหญ่พุ่นเด้อฮะนี่มันอีหยังน่ะ
ต้นใหญ่อันบักม่วงอัน
กะล่อนเตะบ่แม่นหนา
บ่บ่บักม่วง
อกล่องบ่ โอ้ยตายตายตายบักม่วงดก มันเป็นหยังมันคือกินบ่ได้วะมันคือบ่อยากกินยามมันมีแหม มาเครียดให้เจ้าของแห้งแท้ กินเถอะแม่มึงกลับไปนี่มึงกลับไปนี่มึงซื้อคักซื้อแน่เด้อกูสิบอกให้
แห้งบ่อยาก
โลเท่าใดก็ซื้อฉันซื้อเขากินน่ะนะ มาอยู่สิ ชีวิตคือบ่เป็นคุณนายนำเขาบ่ได้ดอกเล็บกระทาบ่ได้ อันนี้บักมอน บักมอนพี่น้องพี่น้องบักมอน อืม ไม่หยังที่บ่ได้กิน เอ้ยปาก อืมมาเก็บบักมันพี่น้องเอ้ยพี่น้อง อืม
นี่ล่ะไปปลูกไว้แต่น้ำสายทางตะกี้ปลูกไว้เบิดเด้
บักมันบักมอน ปัง เดี๋ยวไปปลูกไว้สวน หน้าปลายหน้าพุ่น
ตัวเบิ่งแหน่จักว่าจัก
กล้วยกับต้นบักเฮิมบักเหือ กล้วยอีหยังก็กล้วยบวชกล้วยแต่งงานก็ที่เจ้ามาปักไว้ปีว่าหัน
นั่นล่ะ
อืม
กล้วยงานบวช
เบิ่งแน่ ต้นบักใหญ่เลย
นั่นน่ะอ้อยเห็นบ่กออ้อย รอกำแพง
อ้อยพันธุ์ว่าติ โอ้ยคนผู้ใหญ่ปลูกอ้อยก็ใหญ่นำ โอ้ย มันตัดอันนี้ได้สองลำอยู่ยาย กอบักใหญ่เลย อืม เอาหนอมันน้ำตีตัวนี้ กล้วยก็งามเว้ย มีเห็นไอ้สิบ่งาม ว่าแต่เข้าสวน เก็บหม่อน เก็บหม่อน ลูกหม่อน ลูกหม่อน สิไปไสกะย้านตั้งแต่แผ่นดินไหว <laughs> อืม สิเฮ็ดหยังกะย้านแต่นี่ บ่ย้านเสียเงินเลยย้านไปบ่ได้ใช้เงินแหม ย้านตายก่อนเงินบ่แม่นหยังดอก <laughs> เอ้ากูห่อไว้น่ะกูบ่ทันได้ใช้กูสิตายก่อนได้จั่งใดบ่ได้ ตอนนี้กังวลเด้บัดนี้พอแผ่นดินไหวจั่งซี้ กังวลย้านใช้เงินบ่เบิด <laughs> หามเลย <laughs> ตายตายตาย